งวันที่ สอง กันยา หกสอง ที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยอาศัยอำนาจตามความในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งเวียนกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษาในสังกัดจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาตามรายละเอียดสิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง ของวห้าสองสามสอง ลงวันที่ สอง กันยา หกสอง จะกำหนดให้โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมทั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบที่เรียกชื่ออย่างอื่นต้องจัดทำเนี่ย ท่านต้องทำแผนกี่แผนครับเนี่ย ทำกี่แผน ทำกี่แผน ตอบตามหนังสือ ตอบตามลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏห้ามตอบตามความรู้สึกนึกคิด ที่คิดว่าคาดว่าพยากรณ์ว่า หรือตอบจากสิ่งที่ท่านเคยทำ ในหนังสือให้มีกี่แผนครับ ให้มีหนึ่งแผนคือแผนพัฒนาการศึกษา แล้วฉายภาพไปที่การขับเคลื่อนแผนนี้สู่การปฏิบัติในแต่ละระดับก็คือระดับองค์กรท้องถิ่น ระดับองค์กรท้องถิ่นให้สำนักกองส่วนฝ่ายงานด้านการศึกษาเป็นผู้จัดทำที่เราเรียกว่าแผนพัฒนาการศึกษาเนี่ย ซึ่งกำหนดห้วงระยะเวลาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมนำเรียนท่านไปว่าแผนพัฒนาการศึกษา จุดๆๆนั่นน่ะ ที่ท่านเขียนไปเรียบร้อยว่าห้าปีอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ในเค้าโครงเขาก็บอกไว้ชัดเจนเนี่ยแผนพัฒนาการศึกษาพศไม่มีคำว่าห้าปีนะ อ้าวหนูต่อยอดค่ะหนูคิดสร้างสรรค์หนูเป็นนักการศึกษาตัวยงนะคะอาจารย์ หนูได้ใช้แผนพัฒนาการศึกษาห้าปีภาคภูมิใจมากเลย ไม่ต้องใช้แบบนี้เลย มีเสร็จแล้ว ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติตามพลังงานแสดงว่าสำนักกองต้องมีไหมครับ ต้องมีแต่ปัจจุบันนี้มีไหม มีก็มีไม่มีก็มี ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงลงไปตรวจเรียบร้อยครับปรากฏว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยสำนักกองส่วนฝ่ายงานด้านการศึกษาร้อยละแปดสิบไม่มีแผนการศึกษา ข้อสังเกตของสตงออกมาเรียบร้อยเขาเอาร่างมาให้กรมช่วยพิจารณาอยู่ว่าจะออกแบบนี้ ไหวไหม เขาจะบังคับให้พวกท่านทำอ่ะ เพราะ ผู้มีอำนาจแจ้งเวียนไปแล้วท่านไม่ทำอ่ะหน่วยตรวจสอบก็เลยไปตามไล่ตรวจเนี่ย สำนักกองไม่มีแผนไงในขณะที่โรงเรียนศูนย์เด็กทำกันว้าวุ่นมีทุกแห่ง